สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ อี พี แรกของช่องตะแตะแต่ Channel <laughs> ชื่อช่องว่าตะแตะแต่ Channel ทำไมถึงชื่อช่องว่าตะแตะแต่มันคือตะแตะแต่ไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปทั่วเลยนั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะจะเป็น อี พี แรกของช่องตะแตะแต่นะคะ เราจะมาแนะนำช่องกันก่อนว่าช่องตะแตะแต่เป็นช่องยังไงทำอะไรบ้าง ก็ง่ายๆ ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าคือตะแตะแต่ <laughs> ตะแตะแต่ก็คือจะเป็นช่องที่พาทุกคนไปเที่ยวทั่วประเทศไทยเลย ถ้ามีโอกาสก็จะพาไปเที่ยวต่างประเทศด้วย แต่ว่ายังไม่มีตังค์ <laughs> ก็อยู่ในประเทศไปก่อน ด้วยความที่เราเป็นคนเดินทางบ่อยมากๆ ก็คือเดือนหนึ่งมี สามสิบ วัน ฉันเดินทางแล้วจ้า ยี่สิบเอ็ด วัน และและใน ยี่สิบเอ็ด วันนี้ก็ไม่ใช่แค่หนึ่งหรือสองจังหวัด ฉันไปเกิน ห้า จังหวัดตลอด ทุกคนรู้ โลกรู้ <laughs> ก็คือช่องของเรานะคะ ก็จะทำเกี่ยวกับการพาเที่ยว พากิน พาไปตามซอกซอยต่างๆ ที่ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่า เฮ้ย มีอันนี้ด้วยเหรอ เฮ้ย ของกินอันนี้มันคืออะไรมันแปลกจัง ไปตามแต่ละจังหวัดที่เราไป ซึ่งตอนนี้ อี พี แรกของเราก็คือเป็น อี พี แนะนำตัวและคิดว่า อี พี ที่สองต่อไปเนี่ย เราน่าจะมาเริ่มกันที่โซนภาคใต้ ไปกับรถคู่ใจของฉันคันนี้คนเดียว โดดเดี่ยวเดียวได้ <laughs> โอเค ไม่ใช่ปัญหานะคะ และเราคิดว่าช่องเราอ่ะ มันจะไม่ใช่แค่พาเที่ยว พากิน หรือว่าพาไปตะลอนตะลอนแต่แต่แต่ที่ไหนก็แล้วแต่ มันอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่เราเจอ ในสถานที่นั้นๆ อืมอาจจะเป็นเรื่องผีก็ได้ อาจจะมีคลิปหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับผี มีคลิปพาเที่ยว คลิปผี คลิปกิน <laughs> ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ทางที่จะเข้าสู่ประตูของภาคใต้ นั่นก็คือจังหวัดเพชรบุรี เรากำลังอยู่ตรงป้ายที่ว่าจะไปจะเลี้ยวซ้ายไปเพชรบุรีแล้วไปเจอเขาย้อยเนาะ ก็คือเดี๋ยวเราจะให้ดูกัน ก็คือตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ที่ว่าจะตรงไปไม่ได้ เพราะมันให้เลี้ยวซ้าย <laughs> มันคือทางที่บังคับเลี้ยวนะคะ ก็คือจะไปถ้าเลี้ยวซ้ายก็คือจะไปเพชรบุรี แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปทางขวาเนี่ย ก็จะไปสู่ราชบุรีและนครปฐมนะคะ ก็คือคลิปที่สองคิดว่าเราน่าจะเริ่มกันที่ภาคใต้ก่อน เราจะไปเที่ยวภาคใต้กันก่อนนะคะทุกคน ก็ฝากทุกคนติดตามช่องแต่แต่แต่ของนีโม่ด้วยนะคะ ก็ฝากกดถูกใจกด subscribe กันไว้ด้วยนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ว่าแล้วก็ไปแต่แต่แต่ Channel